พ.ศ. 2532 วันประกาศใช้เหรียญ 13 กันยายน 2531 จำนวนการผลิต 100 ล้านเหรียญ เพื่อนพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่า วันนี้ช่องกษาปณ์เมืองสยามจะมารีวิวเหรียญ 10 บาท แล้วจะนำข้อมูลเหรียญ 10 บาทมาฝากทุกท่านในวันนี้ ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไร ให้พี่ๆน้องๆติดตามกันในคลิป ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม พร้อมกระดิ่งสั่น เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องกษาปณ์เมืองสยามด้วยนะครับ เราไปรับข้อมูลพร้อมๆกันได้เลย เหรียญ 10 บาท 2 สีพุทธศักราช 2532 วัดอรุณราชวราราม ลักษณะของเหรียญ เหรียญกษาปณ์โลหะสองสี สีขาวและวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขันติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบรลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า 10 เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า 10 ไทยและ 10 ฮินดูอาราบิก โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย และด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำพ.ศ. 2532 วันประกาศใช้เหรียญ 13 กันยายน 2531 จำนวนการผลิต 100 ล้านเหรียญ ราคา UNC อยู่ที่ 120 ส่วนราคาการซื้อขายในตลาดโดยทั่วไป หรือตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆ มีราคาอยู่ที่ 100 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ที่เป็นเหรียญปกติ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ความต้องการของตลาดยังไม่มี นี่คือเหรียญที่เป็นปกติ ส่วนที่เป็นเหรียญ UNC ก็ยังพอมีการซื้อขายกันอยู่บ้าง แต่ราคานั้นยังไม่สูง นี่คือข้อมูลของเหรียญชนิดราคา 10 บาท ปีพุทธศักราช 2532 ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องกษาปณ์เมืองสยามด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เราจะสรรหาข้อมูลต่างๆ เอามาฝากทุกท่าน